แม่มันก็เพียงแรง
SawEsanBanthung จ้ามื้อนี้ SawEsanBanthung คนเข้าปาดนี่เนาะจ้า
กูเฮ็ดให้กูอันใหญ่ๆดู
เฮ็ดโฮมบุญจ้าร่วมแรงร่วมใจกัน
เอาก็ตามใบตองเนาะใบตองเฮ็ดง่ายก็ง่าย
บ่
คุณยายยาย
ให้วะ
เฮ็ดซ้ำจ้า
สิพากันมากวนข้าวปาด เพื่อที่จะโฮมบุญเอาไป
ใส่คู่นะ
อย่าไปเฮ็ดแต่สันพ่อเขาได้ถ้วยนะ
ร่วมทำบุญกฐินน้ำเพิ่นเนาะจ้า
กูคือกัน
อ่า ได้ถ้วย
อันนี้ก็คือเป็นน้ำแป้งนะจ้าน้ำแป้งข้าวเจ้า
กระโปรงมะพร้าวมาปูลุนใส่ไงฉัน
ข้าวอันนั้นบอกไปตาเอาข้าวอีกบ่นะ
แป้งสำเร็จมาแล้วนะจ้าเด้อเพิ่น
เดี๋ยวเขาที่ไปอันเขาว่าแม่เขาบี
ผสมสำเร็จมาแล้วเขาก็สิได้มีตั้งแต่ตั้งกระทะคนเนาะจ้า
มะพร้าวเขาเขาขูดตรงนั้นได้หลายๆเลยออกไปเอาอยู่
ไปอีกกับบัว
เฮ็ดตาล่ะ เอาเข้าไปอันโฮมเพิ่นก็เทเข้าทีม
เป็นยัง
ปวดเอว
เออ
อ่ะเด้อจ้ามาขวนข้าวป่าเทศบุญกฐินน้ำกัน
เอาเบอร์ใดไปเที่ยวเขาเบอร์สามเตี่ย เอามาแม่ไม่ค่อยอ่ะ
อสุกสิยายกันนี่ยังก็ต้องใช้เบอร์สามแค่เอาเบอร์หนึ่งนี่ว่าเนี่ยเบอร์จะ
เบอร์
เอออยากลองเบอร์สามเนาะอ้าว
เบอร์หนึ่ง เอาเบอร์หนึ่งเออ
บัวว่าที่ออกมาเป็นสูตรได้แน่บุญ
แต่อยาก
เอาเบอร์หนึ่งแล้วมาข้าวข้างเท่านั้น
เอามึงเอาไปก่อนมันเบิดก่อน
ฮะได้ใส่เบอร์สามอยู่
สามหมอยังมา
บ่
สามก็น้อย
อันนั้นเพิ่มเดี๋ยวอันนึงอ่ะ
เออ มันมีหนึ่งอีกอยู่ข้างอีก
เออโอ้ยเจ้ามาสร้างปัญญาอ่อนอีกแล้ว
กูลืมไป
นี่นี่ละเออดีแล้วนะน่ะเขาผสมมาให้เราไม่ต้องหวั่นดอกเขาก็ตักน้ำเพิ่มเอา
ยังแค่เขาน่ะมาเติมซื้อๆเด้อเนาะแม่นบ่
เออ
ถ้ามันแข็งเขาบอกให้หยอดน้ำปุน
อืม
เอาน้ำตาลใส่แล้วก็ซิมไปเบิ้งว่าพระเจ้ามักหวานมักจะต้มไหนก็
ไปหาเนาะว่าจะซิมเขาอ่ะคนเอกนั่งเบิ่ง
เอามือนะจุ่มปุ้ย
คนเอกแต่ละซิม
เอามือจุ่มปุ้ย
ยาเขาบ่ได้เสา
มันก็ร้อนเบิดตุนด้วย
เอามือน่ะตุ้ยเบิ่งอ่ะ
หาหลงไปจะค้นไว้อะไรหัวหนะ
คนให้ทั่วๆกันยังสี่ดัวก็ต้องคนดูดูดัว
ทานกับบ่แตกนี่เนาะได้เป็นอันตา
สี่ตัว
อืม
หมอกับกัน
ได้แล้วนะหมอก็สิไปสวรรค์
หมอก็จะไปสวรรค์เตาบ่ตั้งว่าได้ตั้งได้ก็ตั้งไฟใส่รถผู้ตาดังก็ได้
บอกขั้นขั้นหมอได้หลายกว่านี้อันน่ะ
เลยบอลองมา
เออ
เบนมันสิเป็น
ไปหาแนวมาใส่เด้อ หาเลี้ยง
เอานี่พระฐานว่าจะเท
เอาพระฐานว่า
กำลังขึ้นเป็นนี่แล้ว
มันล่ะ น้ำตาลใช่ป่ะเนี่ย
อันไปเอาพระธาตุอยู่เข็มทองอะ
ไม่ยหนาเลย โอ้ยหอมหอมหอมแมนหอม
นี่น้อยนึงก็เอาน้ำตาลใส่เด้อ
เอ้ย
เรื่องของแม่ค้าเด้อของแม่ค้าสียังสิเลิศ
หอมหอมหอม อุ้ยสีงามเนาะสีเขียวใบเตย
สาววัยรุ่นคนเข้า
เออ
เบิ่งก่อนหน้าตักเบิ่งเขาเป็นแข็งบ่
แปด
เอามาแต่ละ
โอ้คือแห้งดีแท้ทั้งนั้น ใส่น้ำได้มันก็พอดีวะ
เอากับแม่ค้าเนาะ ยอดใจก็ได้แล้วนะ
ทางนี้ก็บ่ใส่น้ำไปเนี่ย
ใส่เราก็ใส่
ใส่แนวอย่าไปใส่ถูใส่ถู
มึงจะว่าเด้อหมออันอันเสาบีอะ
เต่าบัว
อย่าเฝ้า
ปานนั้นเพิ่นยังบอกซะอีกซะอีกซะอีกเดี๋ยวหมอเบ้นนะกูเลือดไหล
บ่ว่ามันสิสุกบ่ติ
น้ำของเบนบ่
อันใดพอ
หมอนึงอ่ะ
มาปาดกันเนาะทัพพีมาปาดบ่หรือว่าปล่อยให้มัน
โอ้ ยคอยบอกแล้วเมียต่อคอยบอกแล้วอย่าเฮ็ดเธอด้วย
หนาโพดบ่เนี่ยฮะ
พอแล้วมะนาวมะนาวมะนาวโพดมะนาวโพดพอแล้ว
บ่เส้นเส้นน่ะบ่กิน
มะนาวโพดโอ้หนานะ
เฮ็ดข้าวปาดเป็นผู้เฒ่าจังซ่า
ผู้เฒ่าบ่มันสิเป็นผู้เฒ่าบ่ล่ะ
อาจจะโกงไป
ไม่ละมา
จ้ามานั่งพี่เร็วเร็ว ลอกเอาหลานออกไป
เฝ้าตัว
ไปอยากไป
เพราะหนึ่งเราแต่ยายเขาหลายเจ็บไปหนึ่งเขา ไปต้มน้ำอาบ
มายังบ่มาอยู่กับมันมัน
เขาบอ สามโมงนะยาย
น้ำปาดทรงสวยใช่แล้วมันนะ
ใส่แยมเยี่ยม ตามมาใส่
แต่ว่าหวานดีแล้วจีเบน
อืม
แต่ไม่ถึงโลครึ่งมากนะ เพราะว่ามันน้ำน้ำไม่ค่อยเยอะ
ไม่ โอ้ยเออดีกันไปแล้วบัดเนี่ย
เขาใส่หน่อยก็นั่น
หวานบอกดอกไม้
ยายดมดม
เอา
เข้า
ดม
เขาก็ซิมซะก่อนใส่โลนึงเขาก็ซิมเบิ้งเขาใส่อีกว่าเขาใส่แป้งหน่อยก็นั่น
เอาโลนึง ครับหวานสุดขีด
รถจิตซ้ำไหนอีดิบ
หวาน
ชิมเอาตัดชิมนะมันได้เปียอย่างน้อยนี่กระไรเอาก็แตะมึงด้วยเอาแม่
จิ้มลูกจิ้มลูกเกด จิ้มจิ้ม
จ้าที่นี่ข้าวปาด SawEsanBanthung เสร็จแล้วจ้า
ต่างเราแขกไงแล้ว
จะได้เตรียมเอาไปทำบุญนะจ้า
ไปบาทที่จังไดเนาะล่ะ
ได้ให้มีบ่
ยายเอาผ้ามาเช็ดน้ำให้หลานแม่ เนี่ยผ่าเข็ม
แต่บ่
แล้ว
น่ะ
พอดีแย่หวาน
หวานบ่ แมนบ่ล่ะเทไปเลยยังมาหวาน
หวานพอดีทำยัง หวานพอดีอย่าหวานหลายหลายมันว่ามันแพ้คอมันกินหลายบ่ได้
บอกแล้วว่ามีหัวหน้ามาเช็ดเอาอะ
เนี่ยหวานพอดีเนี่ย
ผ้ามาเช็ดน้ำให้ยายหลานน่ะ
จักหน่อยบ่
ท่านกลัวหวานนะ
ใส่เท่านั้นนะหมอมาส่งลูก
ท่านหวาน